พระราหุลเถระ เอตตะคะในทางผู้ใคร่ในการศึกษา พระราหุลเป็นโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะ กับพระนางยโสธราหรือนางพิมพา เป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าสุทโธทนะ ผู้ครองนครกบิลพัส ประสูติวันเดียวกันกับที่พระบิดาเสด็จออกบวช ดังนั้นท่านจึงเจริญพระชันษาเติบโตขึ้นมาโดยมิเคยเห็นพระพักตร์รู้จักพระบิดาเลย จวบจนครั้นเมื่อพระบรมศาสดาตรัสรู้แล้ว เสด็จมาโปรดพระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัส ประทับอยู่ที่นิโคธารามที่พระประยุรญาติสร้างถวาย ในวันรุ่งขึ้นเวลาเช้า ทรงปฏิบัติพุทธกิจเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในพระนครกบิลพัส ทรงแสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุทโธทนะพระบิดา ในระหว่างถนนให้พระบิดาดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล ในวันที่สองเสด็จเข้าไปรับบิณฑบาตในพระราชนิเวศ ทรงแสดงธรรมโปรดพระบิดาและพระนางมหาประชาบดีโคตมี เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วพระบิดาดำรงอยู่ในสกทาคามี ส่วนพระนางมหาประชาบดีโคตมี ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เป็นที่น่าสังเกตว่า แม้ว่าพระพุทธองค์จะเสด็จเข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในพระราชนิเวศถึง6 วันแล้วก็ตาม แต่พระนางพิมพาพระมารดาของพระราหุลกุมาร ก็มิได้เข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์เหมือนบุคคลอื่นๆเลย ครั้นล่วงถึงวันที่7แห่งการเสด็จเยือนพระนครกบิลพัส พระนางพิมพาราชเทวีประดับตกแต่งองค์ราหุลกุมารราชโอรส ด้วยอาภรณ์อันวิจิตรแล้วตรัสว่า พ่อราหุลลูกรักพ่อจงไปดูพระสมณะผู้มีผิวพรรณผ่องใส รูปงามดุจท่านท้าวมหาพรหม แวดล้อมด้วยพระสงฆ์สาวกเป็นจำนวนมาก พระสมณะองค์นั้นคือพระบิดาของเจ้า พระองค์มีขุมทรัพย์มหาศาลอันสุดจะคณนานับได้ แต่พระบิดาของเจ้าออกบวชเจ้าก็เหมือนหมดหวังในราชสมบัติ เจ้าจงไปกราบไหว้พระบิดาแล้วกราบทูลขอทรัพย์สมบัตินั้น ในฐานะเป็นทายาทสืบสันตติวงศ์ต่อพระองค์เถิด ราหุลกุมารเสด็จเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตามพระดำรัสของพระมารดา กราบถวายบังคมแล้วทอดพระเนตรดูพระสัพพัญญู บังเกิดความรักในพระบิดา ทรงปราโมทย์โสมนัสตรัสชมว่า ร่มเงาของพระองค์เย็นสดชื่นยิ่งนัก พระพักตร์ของพระองค์สดใสสุดประมาณ ดังนี้แล้วก็ตัดเรื่องอื่นๆต่อไปโดยไม่ได้กราบทูลขอทรัพย์สมบัติ พระพุทธองค์ทรงกระทำภัตกิจเสร็จแล้วตรัสอนุโมทนา เสด็จกลับสู่นิโคธารามส่วนราหุลกุมารก็เสด็จติดตามไปจนถึงอาวาส มิมีผู้ใดจะสามารถกราบทูลทัดทานได้ เมื่อสบโอกาสจึงกราบทูลขอทรัพย์สมบัติอันเป็นสิ่งที่รัชทายาทผู้สืบราชสันตติวงศ์จะพึงได้รับ พระบรมศาสดาได้ทรงสดับดังนั้นแล้วทรงดำริว่า ราหุลกุมารปรารถนาทรัพย์สมบัติอันเป็นของพระบิดา ถ้าตถาคตจะให้ขุมทองแก่เธอแล้ว ก็จะเป็นสิ่งชักนำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ด้วยเป็นสิ่งหาสาระแม้สนิดหนึ่งก็หามีไม่ อย่ากระนั้นเลยเราจะมอบอริยทรัพย์อันเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนานี้แก่เธอ ซึ่งจะทำให้เธอเป็นโลกุตระทายาทสืบสกุลในพุทธวงศ์นี้สืบไป ครั้นแล้วทรงมีพระดำรัสสั่งให้พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร จัดการบรรพชาให้แก่ราหุลกุมารในวันนั้น ด้วยวิธีให้รับไตรสรณคม และสามเณรราหุลได้ชื่อว่าเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนา พระเจ้าสุทโธทนะเมื่อทราบว่าราหุลกุมารบรรพชาแล้ว ทรงโทมนัสเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่งด้วยหวังไว้แต่เดิมว่าเมื่อพระราชโอรสสิทธัตถะออกบวชแล้ว ก็หวังจะได้นันทกุมารสืบราชสมบัติต่อ แต่พระบรมศาสดาก็ทรงพานันทะออกบวช ทำให้ผิดหวังเป็นคำรบที่สอง แต่ก็ยังมีหวังอยู่ว่าจะให้ราหุลกุมารหลานรัก เป็นทายาทสืบราชสมบัติต่อไป แต่แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงนำไปบวชเสียอีก จึงหมดสิ้นผู้สืบราชสมบัติต่อไป ทรงดำริต่อไปอีกว่าหากปล่อยไว้อย่างนี้อีกไม่นานบรรดากุมารในสากยสกุล ก็จะถูกนำไปบวชจนหมดสิ้น อนึ่งความทุกข์โทมนัสอย่างนี้ก็จะเกิดแก่บิดามารดาในสกุลอื่นๆด้วยเหตุสิ้นคนสืบสกุล จึงรีบเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่นิโคธาราม กราบทูลขอประทานพระพุทธอนุญาตว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นับต่อแต่นี้ไปถ้ากุลบุตรผู้ใดแม้ประสงค์จะบวชในพระพุทธศาสนา หากมารดาบิดายังไม่ยอมพร้อมใจกันอนุญาตให้บวชแล้ว ขอได้โปรดงดเสียอย่าได้ให้บรรพชาแก่กุลบุตรผู้นั้นเลย พระบรมศาสดาได้ประทานพรตามที่พระพุทธบิดากราบทูลขอแล้ว ถวายพระพรลาพาพระนันทะและสามเณรราหุล พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์เสด็จกลับสู่มหานครราชคฤห์ เมื่อราหุลกุมารบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว ตามเสด็จพระบรมศาสดาและพระสารีบุตรเถระอุปัชฌาย์ของตน ไปยังสถานที่ต่างๆ เมื่ออายุครบก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในวันหนึ่งขณะที่พระราหุลพักอยู่ที่สวนมะม่วงในกรุงราชคฤห์ พระบรมศาสดาเสด็จไปที่นั้นทรงแสดงพระธรรมเทศนาราหุโลวาทสูตรให้ท่านฟัง หลังจากนั้นทรงสอนในทางวิปัสสนา ทรงยกอายตนะภายในและภายนอกขึ้นแสดงแก่พระราหุล พระราหุลส่งจิตไปตามกระแสพระธรรมเทศนาก็ได้บรรลุพระอรหัตผล พระราหุลเป็นผู้มีอัธยาศัยใคร่ต่อการศึกษาพระธรรมวินัย ทุกวันที่ท่านตื่นขึ้นมาเวลาเช้า ท่านจะกำทรายให้เต็มฝ่าพระหัตถ์แล้วตั้งความปรารถนาว่า วันนี้ข้าพระเจ้าพึงได้รับคำสั่งสอนจากสำนักพระบรมศาสดา สำนักพระอุปัชฌาย์และสำนักพระอาจารย์ทั้งหลายให้ได้ประมาณเท่าเม็ดทรายในกำมือของข้าพเจ้านี้ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ใคร่ในการศึกษา ในขณะเมื่อท่านยังเป็นสามเณรเล็กๆอยู่นั้น ท่านเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายจนเป็นที่เลื่องลือในหมู่ภิกษุทั้งหลาย ด้วยว่าครั้งนั้นพุทธบริษัททั้งหลายฟังธรรมกันยามค่ำคืน โดยมีพระเถระผลัดเปลี่ยนกันแสดงธรรม เมื่อสิ้นสุดการแสดงธรรมแล้ว พระเถระผู้ใหญ่ต่างก็กลับที่พักของตน ส่วนพระภิกษุผู้บวชใหม่และสามเณรรวมทั้งอุบาสก ที่ไม่สามารถจะกลับที่พักได้เพราะมืดค่ำ จึงอาศัยนอนกันในโรงธรรมนั้น เนื่องจากเป็นพระบวชใหม่จึงไม่สำรวมในการนอน ทำให้เกิดภาพที่ไม่น่าดู ในรุ่งเช้าอุบาสกทั้งหลายพากันติเตียน และความทราบไปถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์จึงรับสั่งให้ประชุมสงฆ์แล้วทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุนอนร่วมกันในที่มุงบังเดียวกันกับอนุปสัมบัน ถ้านอนร่วมกันต้องอาบัติปาจิตตี ครั้นในคืนต่อมาสามเณรไม่สามารถจะนอนร่วมกับพระภิกษุได้ และเมื่อไม่มีที่จะนอนท่านจึงเข้าไปนอนในเวจกุฎีของพระบรมศาสดา เมื่อเวลาใกล้รุ่งพระพุทธองค์เสด็จไปพบเธอนอนในที่นั้น และทรงทราบว่าเธอไม่มีที่นอนอันเนื่องมาจากพุทธบัญญัติทำให้พระองค์สลดพระทัยจึงทรงดำริว่า ต่อไปในภายหน้าสามเณรน้อยๆจะได้รับความลำบากเพราะขาดผู้ดูแลเอาใจใส่ จึงรับสั่งให้ประชุมสงฆ์แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทเพิ่มเติมว่า ให้ภิกษุนอนร่วมกับอนุปสัมบันได้3 คืนถ้าเกิน3 คืนพระภิกษุต้องอาบัติปาจิตตี ในพุทธบัญญัตินี้หมายถึงให้ภิกษุนอนร่วมกับอนุปสัมบันได้3 คืน ในคืนที่4ให้เว้นเสีย1 คืนแล้วค่อยกลับมานอนรวมกันใหม่ได้ โดยเริ่มนับหนึ่งจนถึงคืนที่3ทำโดยทำนองนี้จนกว่าจะมีสถานที่นอนแยกกันเป็นการถาวร ท่านพระราหุลเถระดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพานที่บรรดุกัมพลศิลาอาสน์ณดาวดึงสเทวโลก ท่านมีอายุไม่มากนักเพราะท่านนิพพานก่อนพระพุทธองค์ผู้เป็นพระบิดา ก่อนพระสารีบุตรผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ก่อนพระมหาโมคคัลลานะผู้เป็นอาจารย์